จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมเฟ้นหาสาวงามประกวด Miss Ubonratchathani Candle Festival International 2025 and Miss AEC นางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี 2568 วันที่ 6 มิถุนายน 2568 ที่ชั้น 1 บริเวณล็อบบี้โรงแรมสุนีแกรนด์ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานี สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี และหจก. At Work Media and Organize แถลงข่าวการประกวด Miss Ubonratchathani Candle Festival International 2025 and Miss AEC นางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี 2568 โดยได้รับเกียรติจากว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการแถลงข่าว พร้อมด้วยนางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นางธนพรผุ่นเพิ่ม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานี คุณวิสุตตาเรืองรังสีดิษกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี และคุณกัญญาณัฐบุย ผู้จัดการกองประกวด การประกวด Miss Ubonratchathani Candle Festival International 2025 กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 6 ถึง 8 กรกฎาคม 2568 เพื่อคัดเลือกสาวงามจังหวัดอุบลราชธานี และสาวงามจากทั่วประเทศที่มีความสวยงาม และมีความรู้ความสามารถ และมีคุณสมบัติเหมาะสม ให้ดำรงตำแหน่งนางงามเทียนพรรษาประจำปี 2568 เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีมีมาอย่างยาวนานกว่า 124 ปี ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ ซึ่งสามารถประชาสัมพันธ์ผ่านสาวงามผู้เข้าประกวดจากทั่วประเทศ รวมถึงต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน สาวงามจะได้ช่วยงานสาธารณกุศล และร่วมกิจกรรมกับทางเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยกำหนดการประกวดในวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 เป็นการประกวดรอบคัดเลือกในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ ลานพลาซ่าชั้น 1 สุนีทาวเวอร์ วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 รอบตัดสิน ณ ห้องทับทิมสยาม 12 โรงแรมสุนีแกรนด์ และสาวงามที่ได้รับตำแหน่งวันที่ 10 ถึง 11 กรกฎาคม 2568 จะเข้าร่วมขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม รางวัลในการประกวด Miss Ubonratchathani Candle Festival International เงินรางวัล 50,000 บาท มงกุฎ ถ้วยรางวัล สายสะพาย รางวัลรองอันดับ 1 ถึง 4 เงินรางวัล 30,000 บาท 20,000 บาท 5,000 บาท 5,000 บาทตามลำดับ ธิดาเทียนพรรษาอุบลราชธานีลูกหลานชาวอุบลราชธานี เงินรางวัล 20,000 บาท Miss AEC ทูตการท่องเที่ยว เงินรางวัล 10,000 บาท ขวัญใจมหาชน Popular Vote เงินรางวัล 10,000 บาท Best Thai อีสาน Costume ชุดผ้ากาบบัวยอดเยี่ยม รางวัลละ 5,000 บาท เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ไม่จำกัดจำนวนผู้สมัคร คัดเลือกให้เหลือ 30 คน ในวันที่ 6 กรกฎาคม ช่องทางการสมัคร แฟนเพจ Miss Ubonratchathani Candle Festival International and Miss AEC สมัครออนไลน์ หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี At Work Media and Organize
ขอขอบคุณ Energy Sport and Design จำกัด บริษัทกังนำคลินิกนะคะ อภิธาอุบล และพันธมิตรเครือข่ายพิคอม ขอบคุณเพจท่องอุบลไทยแลนด์นะคะแล้วก็